พลตรีคณธัช ชนะการผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ได้นำกำลังพลในสังกัด จัดพิธีรับร่างวีรชนทหารกล้าอาสาสมัครทหารพรานเกียรติขจรนาคดี สังกัดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 45 ซึ่งเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่รักษาความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส โดยผู้ก่อเหตุความรุนแรงได้ยิงเครื่องยิงลูกระเบิด M79 ใส่ฐานปฏิบัติการชุดปฏิบัติการจรยุทธ์บริเวณบ้านแคแบะ หมู่ที่ 1 ตำบลนานาค อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส โดยมณฑลทหารบกที่ 23 ได้จัดพิธีรับส่งร่างวีรชนทหารกล้าที่เสียสละชีวิตเพื่อประเทศชาติ และความผาสุกของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ สำหรับอาสาสมัครทหารพรานเกียรติขจรนาคดี ภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านดงสะคราน ตำบลวังสวาบ อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น เป็นบุตรชายคนสุดท้องในจำนวน 3 คนของนายสันตินาคดี ซึ่งสังกัดนะคะหน่วยต้นสังกัดกรมทหารพรานที่ 20 กรมทหารพรานที่ 45 ซึ่งจากนี้ไปจะดำเนินการขอพระราชทานเพลิงศพ และปูนบำเหน็จความชอบเพื่อเป็นเกียรติประวัติให้กับวงตระกูลต่อไปค่ะ